ตอนที่เราเจอคือเจอเขาในถังขยะนะฮะแล้วพอดึงออกมาคือจะเป็นหมาตัวเน่าๆผอมแล้วก็ไม่มีขนนะฮะวินาทีแรกที่เห็นคือสายตาที่เขามองเรามาคือณตอนนั้นนะสายตาที่เปล่งประกายออกมาคือแบบน่ารักมากก็เลยแบบตัดสินใจที่จะช่วยก็เลี้ยงไปเลี้ยงมามันก็เริ่มรักเริ่มผูกพันก็คือตั้งแต่มาอยู่เขาก็แบบค่อนข้างที่จะขี้อ้อนแล้วไปไหนก็คือจะไปด้วยกันตลอดจะไปห้างไปอะไรที่สถานที่ที่สามารถไปได้ก็คือจะเสือน้อยจะติดไปตลอดไปต่างจังหวัดเขาก็ไปด้วยเวลาไปไหนมาไหนแบบเมื่อก่อนคือเราจะเลี้ยงแบบค่อนข้างปล่อยไงเขาจะไปเดินเล่นตามบ้านคนนั้นคนนี้ก็จะคาบพวกลูกชิ้นหรือไม่ก็ไก่เวลาคนให้มาเป็นถุงนะฮะคาบมาแล้วเรากำลังนั่งกินข้าวอยู่เขาจะเอามาวางไว้ตรงจานข้าวก็คือมีความรู้สึกตอนนั้นคือแบบประทับใจมากเลยว่าเฮ้ยทำไมเขาแบบจะทดแทนบุญคุณเราขนาดนี้เลยเหรอเอาใจเราเก่งแล้วก็ค่อนข้างแสนรู้เลยฮะคือก่อนหน้านี้คือจะยังไม่ได้พาออกงานอะไรนะฮะ การออกงานครั้งแรกคือจุดเริ่มต้นเลยคือพาไปเที่ยวเพราะเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้จักไอ้พวกงานเพชรอะไรต่างๆที่เขาจัดงานตามห้างก็ ลองดูเพราะว่าเราชอบแต่งตัวให้เสือน้อยไม่มีเสื้อผ้าใส่หรอกก็คือจะเป็นการแบบ adapt ในการที่แบบเอาผ้ามาพันๆตัวเอาอะไรแบบเนี้ย แล้วพอเราไปเห็นงานที่เขาขายแบบเสื้อผ้าหมาเยอะเลยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากให้เขาได้ออกงานก็เลยเริ่มพาไปตามงานเพชรเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็มีคนชวนประกวดนะก็คือจุดเริ่มต้นในการที่แบบเริ่มออกงานเริ่มประกวดอะไรแบบนี้ฮะคนที่เขาเห็นเสือน้อยเวลาออกงานก็คือเขาจะประทับใจโอเคเรื่องเสือน้อยค่อนข้างแสนรู้ด้วยแล้วก็ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ได้เห็นชุดที่มันอลังอลังแต่ละงานก็คือจะใส่ไม่ซ้ำกันนะฮะมันก็ทำให้แบบหมาจรตัวหนึ่งที่เป็นหมาจรที่ไม่มีใครสนใจเลยแม้กระทั่งแบบเป็นหมาจรที่คนทิ้งนะฮะเรามีความรู้สึกว่าเราเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับหลายคนที่ อยากจะรับหมาจร แล้วก็เอาหมาจรมาเลี้ยงมากขึ้นโดยที่เขาดูจากเสือน้อยเป็นหลักแล้วเขาบอกเฮ้ยหมาจรมาถึงจุดนี้ได้หรออะไรแบบเนี้ย ก็มีหลายคนที่อยากจะเลี้ยงหมาจรเพราะว่าเสือน้อยค่อนข้างมากขึ้นเลยแหละ ตอนที่เสือน้อยยังอยู่นะการแสดงความรักของเขาเขาก็จะแบบว่าอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นหมาที่ค่อนข้างอ้อนแล้วก็เอาใจเก่งแล้วเป็นหมาที่แบบ ห่วง เจ้าของมากแล้วก็เราจะหอมกันบ่อยมากเลยนะหอมกันตื่นมาก็หอมตอนเช้าก็หอมตอนเที่ยงก็หอมคือหอมก่อนนอนหอมแบบนั้นทุกวันแล้วเป็นเวลา17 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาคือหอมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายก็คือจะหอมกันวันหนึ่งน่าจะนับครั้งไม่ถ้วน เสือน้อยเขาแข็งแรงมาตลอดนะคือก่อนหน้าที่เขาจะป่วยคือเขาไม่เคยป่วยเขาเป็นหมาที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วเราก็เช็คสุขภาพอยู่ตลอดเวลาแล้ววันนั้นจำได้ว่าพาไปเดินสวนหย่อมเขาจะชอบเดินสวนหย่อมมากแล้ววันนั้นคือวิ่งวิ่งแล้วก็ทรุดแล้วก็ล้มเหมือนเหนื่อยอ่ะก็พามานอนที่บ้านก็เหมือนกับให้เขาพักก่อนคืนนึงตอนเช้าคือยังไม่ขยับตัวคือยังทรุดก็เลยพาไปที่คลินิกไปให้เขาตรวจดูก็ สุดท้ายก็คือเขาบอกว่าค่าไตขึ้นมา 13.9 ซึ่ง 13.9 เราก็ไม่ 13.9 มันเยอะไหม ซึ่งเขาบอกว่าเยอะมาก ซึ่งเขาบอกว่าต้องแอดมิดนะอะไรแบบนี้แล้วหมอเขาบอกว่าอาการเสือน้อยค่อนข้างแย่นะต้องได้รับเลือดเราจะไหวไหมเราก็บอกว่าเราสู้เขาบอกค่าใช้จ่ายสูงนะเราก็บอกว่า ไม่เป็นไรก็สู้จนวินาทีสุดท้ายอ่ะยังไงเสือน้อยก็ต้องหายแหละตอนที่เสือน้อยเขาป่วยอยู่นะฮะตอนที่เราไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลครั้งแรกเลยเขาดีใจมากด้วยความที่เขาไม่เคยห่างจากป๊าพอเราเยี่ยมเสร็จมันจะมีเวลาเยี่ยมไม่นานนะประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอกำลังจะกลับเงี้ยบอกว่าป๊ากลับก่อนนะลูกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ป๊ามาใหม่ เขาก็จะร้องตามร้องแบบร้องเอ่งๆเลยคืออยากจะกลับบ้านก็บอกเขาว่าเนี่ยหนูต้องหายนะหนูจะได้กลับไปใส่ชุดคู่กับป๊านะเรามีงานอีกเยอะนะมีคนอยากเจอหนูเยอะแยะเลยอะไรแบบนี้
อยู่ให้หายอีกแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวกลับไปนอนกับป๊าป๊านะ นะ เดี๋ยวก็ได้กลับไปนอนกับป๊าป๊าแล้วนะ
วันนั้นคือเป็นวันที่แบบว่าวันสุดท้ายอ่ะก็คือวันที่19มิถุนาคือเขาอยู่ในตู้ใสๆออกซิเจนแล้วก็เขายิ้มให้เราอ่ะเขายิ้มด้วยความที่แบบเหมือนเขาจะหายแล้วนะอะไรแบบเนี้ยก็เลยบอกหมอไปคุยกับหมอว่าวันพรุ่งนี้ผมสามารถรับเสือน้อยกลับบ้านได้ใช่ไหมหมอบอกว่า ได้เพราะว่าเสือน้อยน่าจะหายแล้วพรุ่งนี้ถ้าเกิดได้รับเลือด 3 ทุ่ม 9 นาทีหมอโทรมาบอกว่ากำลังปั๊มหัวใจอยู่ ปั๊มหัวใจอยู่ปั๊มหัวใจอยู่ ตอนนั้นเราคิดว่าเสือน้อยแค่ อาจจะแค่แบบหมดสติหรือเปล่าหมอก็เลยปั๊มหัวใจอาจจะช็อกเลือดหรือเปล่า หมอเลยบอกว่าเขาไม่ไหวแล้วแหละเราก็เลยบอกว่า ยังไงก็ขอให้ไหวพอประมาณ5นาทีหมอโทรมาบอกว่าเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่สามารถแบบยื้อได้อะไรแบบนี้ก็เลยแบบต้องปล่อยเราก็มีความรู้สึกว่ามันต้องเกิดปาฏิหาริย์สิ แม้กระทั่งแบบเราก็มาไหว้ที่นี่เหมือนกันว่าขอพรจากพระหลายๆที่ว่าขอให้เสือน้อยหายนะสุดท้ายก็คือมันไม่มีปาฏิหาริย์ วันที่เรารับศพเข้ามาแล้วอุ้มเขาอะ มันเหมือนกับโลกภายนอกมันมืดมนไปหมดเลยใครถามอะไรรอบข้างเราเหมือนกับเรามองไม่เห็นใครเราอุ้มร่างลูกแบบเนี้ยเราอุ้มร่างลูกออกมามันในถุงขยะแล้วเราไปนึกถึงตอนที่เราเก็บเขามาครั้งแรกเขาก็อยู่ในถุงขยะ พอเราไปรับร่างเขา ก็คือในถุงขยะ แล้วก็เอามาให้ลูกเขาดูเป็นครั้งสุดท้าย ลูกเขาก็แบบซุดไปเลยเจ้าทรัพย์สินนะฮะก็ซุดลงไป ในศพแม่เขาอะ มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันช็อกกันหมดทั้งบ้านแหละฮะเพราะว่าเราเลี้ยงเขามานานก็คือบอกเขาจนแบบอุ้มเขาไปไว้ตรงเตาเผา จนแบบวินาทีที่เตาเผาปิดลงอะ ตอนนั้นคือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน ได้เห็นไฟพุ่งลงมาเผาลูกตัวเองอะมันเป็นอะไรที่แบบ มันเจ็บปวดมากนะตอนนั้นอะมันเห็นจนวินาทีสุดท้ายจริงๆอะฮะ จนแบบรับกระดูกเข้ามาก็บอกเขาว่ากลับบ้านนะลูกอะไรแบบไปอยู่กันนะไปอยู่ที่บ้านกันนะลูก คือทุกครั้งทุกวันเนี้ยที่นึกถึงเขาก็น้ำตาไหลแหละเพราะว่าทุกครั้งที่นั่งดูรูปเก่าๆนั่งดูรูปตอนที่เขาไปงานต่างๆแม้ทั้งดูรูปวันที่จัดงานศพไอ้เขาที่วัดที่เราไปเผาก็คือดูได้ไม่นานฮะ คือจะดูแล้วก็จะรีบวางก็คือแบบมันไม่สามารถดูได้นานขนาดนั้นฮะเพราะว่า มันนึกถึงแล้วมันรู้สึกมันมีความรู้สึกว่า วันที่เสือน้อยจากเราไปอ่ะคือเขาไม่มีโอกาสได้ล่ำลาเรา คือในความรู้สึกว่า ตอนที่เสือน้อยจากไปเคยคิดในใจนะอยากให้เขาจากไปตรงตักเรา วันนั้นคืออยากจะให้เขาแบบ นอนในตักแล้วก็อยากให้เขากอดเราแล้วก็อยากให้เขามองหน้าเราเป็นครั้งสุดท้าย แต่วินาทีนั้นคือมันมีความรู้สึกว่าเขาคงแบบเขาคงคิดถึงเราใช่ไหม เขาคงมองหาแต่สุดท้ายก็คือ มันนึกถึงตรงนั้นมันจะยิ่งเจ็บปวดตรงที่แบบเราไม่ได้อยู่กันจนวินาทีสุดท้าย จริงๆถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้นะเราอยากจะอยู่กับเขาจนวินาทีสุดท้ายอาจจะรับออกจากโรงพยาบาลวันนั้นเลยก็ได้ถ้าเกิดคิดแบบเห็นแก่ตัวนะ อาจจะรับเขามาอยู่ให้เขานอนตายในตักเราอะเรามีความรู้สึกว่า มันจะทำให้เรารู้สึกผิดน้อยลงอะเรามีความรู้สึกว่าเขาอยากจะจากเราไปตรงตักเราไม่ใช่ว่าจากเราไปที่โรงพยาบาลถ้าย้อนเวลาได้อยากจะทำอย่างนั้นมากกว่า 2-3 เดือนแรกคือเอาตรงๆร้องไห้ทุกวัน บางคนได้แต่แบบปลอบคนอื่นว่าไม่เป็นไรนะสู้ๆนะ เอาจริงมันสู้ไม่ได้หรอกทุกครั้งที่เจอสิ่งของของเขาเราจะร้องไห้ตลอดแต่เราก็พยายามทำบุญให้เขาด้วยความที่เสือน้อย จะมาให้อาหารหมาจรบ่อยสิ่งที่เราทำได้ก็คือ เอารูปเสือน้อยมาแล้วก็ มาให้อาหารหมาจรตามปกติก็เหมือนกับเสือน้อยเขาได้เอาอาหารมาให้เพื่อนๆเขาอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดเขามองลงมาเขาก็คงจะเห็นแล้วว่าเราก็ไม่เคยลืมเขาเนาะเพราะว่า เรายังมีทุกสิ่งทุกอย่างของเขาเก็บไว้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของของเขารูปของเขาอัฐิของเขาก็ยังคงตั้งอยู่แล้วก็ลูกของเขาที่เขาทิ้งให้เราไว้หนึ่งตัวก็ยังอยู่อย่างมีความสุขเขาคงแบบเขาก็คงจะยิ้มแหละ